สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับน้ากบจะพาเพื่อนๆมาทานสุกี้ที่ร้านสุกี้กรุงเก่านะครับ ซึ่งร้านสุกี้แห่งนี้นะครับโด่งดังในโลกโซเชียลค่อนข้างมากเลยนะครับ มาทีไรนะครับ คนแน่นทุกทีนะครับหากท่านใดมาทานสุกี้ที่ร้านกรุงเก่าในช่วงวันหยุดนะครับ อาจจะต้องรอคิวนานหน่อยนะครับ เพราะว่าร้านที่นี่คนเยอะมากๆเลยนะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับน้ากบก็เลยเลือกมาวันธรรมดานะครับ ช่วงเวลา3 โมงเย็นคิวว่างพอดีเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้กินแล้วนะครับสำหรับร้านสุกี้กรุงเก่านะครับ จะเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึง4 ทุ่มเลยนะครับ แต่ร้านจะปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ สำหรับเมนูสุกี้ที่นี่นะครับ มีทั้งสุกี้แห้งสุกี้น้ำนะครับ ตั้งแต่ไก่กุ้ง หมูปลาหมึก ทะเลนะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ ราคาตั้งแต่ 60 บาทจนถึง 80 บาทเลยนะครับ หลังจากเลือกเมนูที่ถูกใจแล้วนะครับ ก็ให้มาเขียนในใบออเดอร์นี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้นั่งคอย 10-15 นาทีนะครับ เพราะว่าร้านสุกี้แห่งนี้นะครับ จะผัดแบบใหม่สดจานต่อจานเลยนะครับ มาแล้วนะครับสุกี้ที่เราสั่งไว้นะครับ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะครับ
เมนูที่เราสั่งมาทานในวันนี้นะครับ เป็นสุกี้ไข่ข้นนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้แบบแห้งนะครับผม อันนี้แบบน้ำนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ที่สุกี้กรุงเก่านะครับ
ครับและนี่คือภาพยืนยันความอร่อยของร้านสุกี้กรุงเก่าเลยนะครับ วันนี้น้ากบทานจนเกลี้ยงจานเลยนะครับ สำหรับร้านสุกี้กรุงเก่านะครับ ยังมีบริการทางออนไลน์ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทางร้านยังมีสุกี้กึ่งสำเร็จรูปคอยจำหน่ายด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาทานกันได้นะครับ ที่ร้านสุกี้กรุงเก่านะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องน้ากบนักรบซามูไรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย